สวัสดีค่ะ พวกเราชาว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราชาวระยองฮีโร่ วันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับร้านอาหาร ไม่ใช่สิคาเฟ่ที่เรียกได้ว่าลับสุดยอดมากๆลับยังไงคะน้องอิง
ไปยากเดินทางลำบากลำบากหน่อยนะคะ
มันเป็นความลำบากแต่ว่า <laughs> ด้วยรสชาติอาหารแล้วก็ด้วยคุณภาพของอาหารที่เอามาเสิร์ฟเนี่ยเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆก็คือไม่ธรรมดามากๆเลยอะพูดออกมา
ในรถนี้เป็นคนชอบกินกาแฟกันทั้งหมดหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
มีใครกินกาแฟบ้างยกมือหน่อย
ดูหน่อยตอนนี้ในทีมเรา6คนก็คือมีคนที่กินกาแฟทั้งหมด2คนด้วยกันอันนี้
มีสอง อ้าวแล้วคู่หน้าสองคู่เนี่ย
คือไม่กินเลย
อ้าวเรียบร้อย
ในคาเฟ่ที่เราไปเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่กาแฟที่เด็ดไงคะมันมีเครื่องดื่มอื่นๆแล้วก็อาหารที่เป็น signature ของที่ร้านนะคะ
ทั้งหมดนี่คือเป็นร้านลับของระยองเลย
ใช่ค่ะร้านลับเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าคนไม่เคยไปก็คือจะไม่รู้มาก่อนเลยว่าที่นั่นจะมีกาแฟ
แล้วแต่ดูทางไม่ดูทาง
ร้านแรกที่เราจะไปนะคะชื่อว่าร้าน No Hurry ค่ะตั้งอยู่ในหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านหนึ่งที่มันไม่มีคนที่คิดว่าในนั้นจะมีร้านกาแฟอ่ะใช่จะมีเสาไฟฟ้าใหญ่ๆอยู่กลางหมู่บ้าน
ร้านนี้ก็มีเมนูเด็ดอยู่ผมก็ชอบเหมือนกัน
นี่จำปูด้วย
เมนูนั้นคือ
ส้มตำปูนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่มีใช่ไหม
No Hurry ไม่ใช่ส้มตำกำแพงแตก
โอเคมีใครพอเล่าจุดเด่นของ No Hurry ได้ไหมว่าเอ้ยร้านเนี้ยพิเศษยังไงร้านแรกของเราเนี่ย
เคยไปที่เคยไปทานเคยไปเข้าห้องน้ำไม่ใช่เคยไปทานเนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็น
อ๋อเคยไปกิน อ๋อ
cold brew นั่นแหละซึ่งเขาจะเสิร์ฟมาในขวดแก้วที่เหมือนขวดเหล้า เหมือนขวดเหล้าคือความเป็นเอกลักษณ์ของขวดเนี่ยทำให้คนที่ไปซื้อเนี่ยอยากจะเก็บไว้สะสมไว้อะไรแบบนี้
นอกจากขวดจะเหมือนเหล้าเนี่ยรสชาติก็ยังเหมือนเหล้าด้วย
แล้วส่วนตัวคิดว่าแบบ
เดี๋ยวพี่มองข้ามมุกพี่เผา
เอาพี่พูดอย่างนั้น
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไอตัวสกัดเย็นเนี่ยคิดว่ามันต่างกับกาแฟธรรมดาอะไรยังไงบ้างรู้สึกว่ามันต่างไหมหรือว่าเอ้ยมันก็เหมือนกันสำหรับคนไม่กินอ่ะอยากรู้อ่ะ
เขาไม่ใช่ร้อนไงเขาไม่ได้ผ่านความร้อนมาเลย
อ๋อแต่มันก็มีเหมือนกาแฟเย็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่มันมีความหอมความขมเหมือนกันนะแต่ว่ามันคนละกลิ่นเลยอะค่ะ
อ๋อ
สำหรับคนไม่กินนะยังรู้สึกว่ามันคนละกลิ่นแล้วเขาก็มีการใส่เลมอนหรืออะไรสักอย่างที่มันทำให้แบบรสชาติของกาแฟมันเด่นขึ้น
อืม
อะไรแบบนี้แต่ต้องลองไปกินดูอันนี้คือเราต้องลองไปเลยถึงจะรู้โอเคงั้นเราไปดีกว่า
โอเค
ไปตัด